สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มาดูสถานการณ์ของ SET แล้วก็ วางกลยุทธ์ใน หุ้น ห้า ตัวแรก ของ Most Active Volume กัน ตอนนี้นะครับราคาของ SET นั้นก็บวกเบาๆนะครับ ราคาก็ยังคง sideway ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ บวกเบาๆนะครับ โดยบวกขึ้นไป ศูนย์จุดเจ็ดห้า สตางค์ ศูนย์จุดเจ็ดห้า จุดนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่จุดสามสาม จุดนะครับ คือยังคงอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุดนั่นเอง แล้วก็ ราคาก็ยังคง มีโอกาสที่จะค่อยๆไปที่ เก้าร้อย จุดนะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับ โดยนะครับ เอ็ม เอ ไอ ก็ยังคง บวกอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสาม จุดนะครับ อยู่ที่ สองร้อยสามสิบสี่จุดหนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่ง จุดนะครับ ก็ ทั้งสองตลาดก็บวกกันเบาๆนะครับ ก็รอลุ้นกันตอนบ่ายนะครับว่าจะเป็นแนวโน้มใดนะครับ เราก็มาดูการเก็งกำไรทำไมถึงจะต้องมา ถึงจะต้องมาบอกกันตอนนี้ เพราะว่า เราอยากให้เห็นว่า แนวโน้มของ ราคาหุ้นนั้นนะครับ จะต้องรอดูจังหวะของครึ่งวัน เราถึงจะได้เห็น แนวโน้มว่าจะเก็งกำไรอย่างไรนะครับ ตัวแรกก็คือ ที ที บี นะครับ ตอนนี้ราคาก็ย่อลงมา ย่อลงมา ก่อนที่ SET จะย่อนะครับ SET จึงบวกนิดหน่อยนะครับ เมื่อ ที ที บี ย่อนะครับ ลงมาที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสาม บาทนั่นเองนะครับ โดยนะครับ สามเดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไป หนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเขาก็ติดลบนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พี อี ที่ แปดจุดเก้าหก เท่านะครับ มี ยิว ที่ หกจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า สตางค์ แล้วเคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด สตางค์ เราก็ดูเป็นจังหวะของการค่อยๆไซด์เวย์ขึ้นไปนะครับ จากจังหวะนี้กราฟเป็นแนวโน้มอย่างไรนะครับ ก็มาดูกันนะครับ แนวโน้มของกราฟก็บอกว่าราคาก็จะพยายามดีกลับขึ้นไปนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคายังคง บีบกลับบีบบีบเข้ามาของ ราคาของ Bollinger Band นะครับ อย่าลืมนะครับว่าการวิ่งขึ้นวิ่งลงของ Bollinger Band เนี่ยมันจะวิ่งอยู่ในกรอบ วิ่งอยู่ในกรอบ แล้วถ้าหลุดกรอบลงมาราคาก็จะลงมา จะลงมาชนเส้นสองร้อยวันก่อนที่จะเดทกลับขึ้นไปนะครับ จากนั้นตอนนี้ราคายังคงมีโอกาส ถ้าจะ cut loss ก็ต้อง cut loss ที่เส้นด้านล่างของ Bollinger Band นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้เราก็ให้แนว stop loss ที่ราคา หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง บาทนะครับ ส่วนแนวแนวต้าน คือทำกำไรสูงสุดนั่นก็อยู่ที่ เดิมทีอยู่ที่ สอง บาท กว่านิดๆแต่ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด บาทนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็มีแนวโน้มแนวรับนะครับ แนวรับนะครับก็อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสี่ บาทนั่นเองนะครับแล้วก็ บอกทั้งแนว stop loss แนวรับแล้วก็แนวต้านสำคัญ แต่ว่าวันนี้มี volume เป็น volume เข้านะครับ ไม่ขายนะครับเป็น volume ขาซื้อนะครับ โดยมี volume สองร้อยเจ็ด อ่า สองร้อยยี่สิบสามจุดเจ็ดศูนย์ million นะครับ เอ็ม เอ็ม ซี เอ็ม เอ ซี ดี คง sideway ไปทางด้านข้างถึง sideway down นะครับ อาร์ เอส ไอ ก็ sideway down ลงมาอยู่ที่ ห้าสิบ จุดนะครับ โอ บี วี ก็ sideway ถึง sideway ไปทางด้านข้างนะครับ ตามการล่อย่อตัวลงมาของ อาร์ เอส ไอ นะครับ เพราะนั้นตัวนี้ จับตาดูแล้วก็ถ้าราคาต่ำลงไปกว่านี้ก็ อย่างที่บอกก็คือ stop loss ที่ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง บาทนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับ next นะครับ next คนนี้ก็บวกขึ้นไปสวนกระแสขึ้นไป คือบวกขึ้นไปตาม SET บวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์สี่ สตางค์นะครับ ราคามาอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง สตางค์หรือ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง บาทนะครับ สามเดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกขึ้นมา สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง week ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีอะไรไม่มีแนวโน้มไม่มี ไม่มีอ่า พี อี ไม่มี yield ไม่มี ดี พี อี อี พี เอส นะครับ มี อี พี เอส ติดลบอยู่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า สตางค์นะครับ อี พี เอส ก็ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นไปดูราคาของ next นะครับ ยังคง sideway ขึ้นมา พยายามยืนเหนือเส้น ด้านบนนะครับของกรอบ linear regression นะครับ ตัวนี้นะครับราคาก็ จะเป็นไปตามวัฏจักรคือ ลงต่ำขึ้นสูง ลงต่ำขึ้นสูงเช่นนี้นะครับ ฉะนั้นก็ ถ้า ย่อ เข้ารับ พุ่งขึ้นขายนะครับ ตัวนี้ก็ next ก็เป็นแนวโน้มตัวนี้ก็คือว่าถ้าราคาพุ่งขึ้นก็ควรจะ ทำกำไรนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ volume เป็น volume เข้า volume ซื้อส่วนใหญ่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า million นะครับ ตัว เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังคง sideway up ขึ้นไป อาร์ เอส ไอ ก็ sideway up ขึ้นไปอยู่ที่ ห้าสิบสี่ โอ้ หกสิบสี่ จุดนะครับ โอ บี วี ก็ sideway up ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังคงเก็งกำไรได้ต่อไปสำหรับ next นะครับ แต่มันจะเป็นจังหวะที่ให้ระวังกรอบด้านบนของราคานะครับ คือกรอบ linear action นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นท่านส่วนก็โปรดพิจารณานะครับ มาที่ตัวที่สามนะครับ ก็คือตัว True นะครับ ว่าเมื่อวานก็ราคาก็ลบลงไป วันนี้ก็ลบลงไปหนักนะครับ ลบไป ศูนย์จุดหกศูนย์ สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ สตางค์นะครับ สามเดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งวีคที่ผ่านมาก็ลบไปแปดเปอร์เซ็นต์ พี อี ไม่มี yield ไม่มี ดี พี เอส ไม่มี แต่ว่ามี อี พี เอส บวกอยู่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า สตางค์ แต่ว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะ sideway down ราคายังคงชี้ลงนะและหลุดเส้นสองร้อยวันลงมา แต่ว่ามี volume เข้าช้อนซื้อก็คือ ถ้าจังหวะนี้โอกาสที่จะดีดขึ้นไปก็มีสูง เพราะว่าลงมาแตะที่กรอบ linear action ตรงข้างล่างแล้ว จังหวะถัดไปก็อาจจะมีโอกาสดีดขึ้นกลับขึ้นไปนะครับและถ้าทุนก็เห็นว่ามี volume เข้านะครับ ตัวนี้มี volume เข้า เก้าสิบห้าจุดสองแปด million นะครับ แต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ลง อาร์ เอส ไอ ยังคงชี้ลง อยู่ที่สามที่ เก้าจุดสามเก้า million เก้าจุดสามเก้า จุดนั่นเองครับขออภัยนะครับ แล้วก็ โอ วี วี ก็ sideway down เพราะฉะนั้นเป็นจังหวะขาลงนะครับ ตัวนี้ช้อนถ้ากดลงต่ำก็ช้อนรับนะครับ ก็เพราะแนวแนวโน้มเป็นเช่นนั้นนะครับ ก็ทำกำไรในจังหวะขาขึ้นในขาที่จะพุ่งขึ้นไปนั่นเอง เดี๋ยวท่านจะเข้าเข้าใจผิดนะครับ ถัดมาก็คือโมโนนะครับ วันนี้ราคาบวกแรงขึ้นไปที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง สตางค์นะครับ มาที่ หนึ่งจุดแปดสอง บาทนะครับกำลังแสดงศักยภาพของตัวเองนะครับ พุ่งขึ้นไปนะครับโดย สาม เดือนขึ้นมา สาม เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งวีคที่ผ่านก็ลบมาสามไอ้บวกขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกขึ้นมานะครับ พี อี ไม่มี yield ไม่มี ดี พี เอส ไม่มีแต่ อี พี เอส ก็ไม่มีเช่นเดียวกันราคาก็แต่ว่าราคาจะคงพุ่งขึ้นมาเพราะว่าการมีการเก็งกำไรจากการ จะเริ่มถ่ายทอดสด ผลของ การแข่งขันของพรีเมียร์ลีกพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะครับ ไปดูจังหวะของราคาของราคาของตัว โมโนนะครับ ถือว่าราคาจะพุ่งขึ้นไป เพราะว่า ราคาก็เป็นจังหวะขึ้นไปชนเส้นสองรายวัน แล้วก็จะ sideway กลับขึ้นไป เป็นจังหวะขาขึ้นในที่สุดนะครับ ฉะนั้นตอนนี้อยู่แนวรับอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสอง ส่วนแนวต้านอยู่ที่สองบาทสามสิบสตางค์ ส่วน cut loss ก็จะเป็นตรง linear regression ด้านล่างของกรอบ ของตัวตกของตัว Bollinger Band ด้านล่าง ที่ราคาเส้นสองร้อยวันก็คือ หนึ่งจุดหกเจ็ด บาทนั่นเอง ตัวนี้มี volume เข้านะครับ ที่ แปดสิบห้าจุดสามห้า million นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังยืนอยู่บนเส้น zero แล้วก็เส้น Signal ไปทางซ้ายเป็นทางขวานะครับ ส่วน อาร์ เอส ไอ ก็ยังคง sideway ไปทางด้านข้าง อยู่ที่ ห้าสิบสี่จุด ห้าหก million ห้าหก จุดนะครับ นี้เป็น อาร์ เอส ไอ ขออภัยขออภัยนะครับ เสร็จแล้ว โอ พี วี ก็ยังคง sideway ขึ้นไป เพราะฉะนั้นตัวนี้ ขึ้นควรจะต้อง อดทนหรือ hold ต่อไป hold ต่อไปนะครับ อดทนเก็งกำไรต่อไป มาที่ตัวที่สุดท้ายตัวที่ ห้า อี เอ นะครับ ตอนนี้ อี เอ ก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์แปด สตางค์ ราคาอยู่ที่ สองบาทเก้าสิบแปด สตางค์นะครับ สามเดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไป สิบหกเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป ห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง week ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ E ไม่มี yield ไม่มี ดี พี เอส ไม่มีแต่ว่ามี อี พี เอส บวกกับบวกอยู่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ สตางค์ต่อหุ้นนะครับ จังหวะของ อี เอ ก็ sideway ขึ้นมา ดูแนวโน้มแล้วครับ กำลังยืนเหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ แนวรับอยู่ที่ สองจุดเก้าแปด บาทนะครับ ส่วนแนวต้านจะทำกำไรสูงสุดไปที่ กรอบ เส้นสองร้อยวันนะก็คือว่า สามจุดหก แปด บาทนะครับ แต่ว่าถ้าท่านจะทำการ stop loss ราคาก็อยู่ที่ประมาณสัก สองจุดเจ็ดสี่ บาทนะครับ ก็มีแนวรับที่ สองจุดเก้าแปด เท่านั้นเองนะครับ โดยวันนี้มี volume เป็น volume เข้านะครับ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่หนึ่ง million นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ sideway up ขึ้นไป แต่ว่ายังอยู่ต่ำกว่าเส้นสัญญาณ อาร์ เอส ไอ ก็ sideway ขึ้นไปนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบห้า จุด เช่นเดียวกับ โอ บี วี ก็บอกว่าเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ เพราะนั้น ตัวนี้ต้องโฮหรือซื้อต่อไปนะครับสำหรับตัว อี เอ นะครับ นี่ก็คือแนวทางที่เรา ได้ compare ให้ท่านได้รับทราบจังหวะต่างๆ เพราะนั้นท่านโปรดไปใช้วิจารณญาณนะครับ กดแชร์ กดถูกใจ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาถ้าเกิดท่าน เกิด เกิดการ สงสัยใจสงสัยใน ในแต่ละตัวหุ้นแต่ละตัวนะครับ ก็ขอบพระคุณไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ